จากโรงเรียนเทศบาล หก อนุบาลในฝันนะคะ จากจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ วันนี้เขามาพร้อมกับการแสดงที่มีชื่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังเบาไปนิดนึงยังเบาไปนิดนึงหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับพวกเขากันเลยนะคะ กับการแสดงที่มีชื่อว่าภูมิใจใต้ค่ะ
เชิญชมครับ
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนเทศบาล หก อนุบาลในฝัน สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ พร้อมนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดง เริง เล่น เต้น Dancer ระดับชั้นอนุบาล ในชุดการแสดง ภูมิใจใต้ นำโดย พลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ควบคุมการฝึกซ้อมโดย นางทิติการคำนึงคุณากร ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครู โรงเรียนเทศบาล หก อนุบาลในฝัน
ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปักใต้ เป็นคนไทยไม่ไร้ทุกข์ใจเท่านี้ พระธาตุเมืองคอนสาดแสงสีทองพ่องสี ปักใต้แห่งนี้แผ่นดินที่มีตำนาน
เปิดประตูสู่สวรรค์อันพิลาภ ธรรมชาติงดงามดังความฝัน งามเกาะแก่นเนินผาอันดามัน ดังอำพันทะเลรักกับแสงทอง ด้ามขวานทองลือเรื่องเมืองสองเล หลงเสน่ห์เรือใบ ผาดพยอง ลอยระรื่นคลื่นซัดเป็นฝอยฟอง ดุจละอองหยาดฟ้ามาสุดิน มรดกวัฒนธรรมอลัมค่า หนังโนรายืนอยู่คู่ท้องถิ่น เที่ยวเมืองไทยเงินทองไม่ไหลริน งามศาสสินเชิญมาท่องทั่วไทย
ลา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  ลา ลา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  ลา ลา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  ลา ลา นะชาลิติออาอเอ รึกรือลึกลือชัยยาชัยยา สิริโภคานามาสโย ให้คำพรแสกสัน ความสมหวังตัวโตโต มีรอยยิ้มมาโชว์สดใสในทุกวัน ถึงไม่ใช่กินนอนต้องอ้อนวอนตาพรานแต่เป็นลูกเป็นหลาน ไหว้ตาพรานสั้นนับถือ ยกข้อต่อมือ ว่าเราคือคนตาย บรรพบุรุษเชื้อสาย แห่งมโน รา นา นานา นา นา นานา นานานา ภูมิใจ จัง ในทะเล กุ้งหอยปูปลามากมาย คนใกล้ไกล หลั่งไหลกันเดินทางมา ชมความงามกับธรรมชาติงามตา พืชพันธุ์ธัญญา สมบูรณ์กว่าใคร อันดามันสวรรค์บนดินมีจริงมึงตามพรลิงนครของเราคืออ่าวไทยชาวมุสลิมอยากยิ้มทุกทีที่อิ่มใจ เบตงสดใส เมืองในบ้านมอ สุขดีสุขดี นคราเบตง นคราเบตง นคราเบตงสุขใจจริงนะ เรื่องหัวใจใครไม่ต้องถามไม่ใจดำดังคำเล่าบอกเห็นแก่ตัวเป็นไม่มีหรอกเรื่องกระจอกมาเดาไม่มี ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปากใต้ เป็นคนไทยมาได้ท้องใจข่าวนี้พระธาตุเมืองคอนจะแจ้งที่ทองผ่องสีปกคลุมแผ่นดินนี้ ให้สุขีชื่นบาน ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มีตำนาน
ว้าว
เรื่องหัวใจ ไม่ใจดำ เห็นแก่ตัว เรื่องกระจอกมาดาวไม่มี เรื่องหัวใจใครไม่ต้องถามไม่ใจดำดังคำเล่าบอกเห็นแก่ตัวนั้นไม่มีหรอกเรื่องกระจอกมาดาวไม่มี ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปากใต้ เป็นคนไทยไม่ได้ท้องใจเท่านี้พระธาตุเมืองคอนสาแสงสีทองผ่องสีปกคลุมแผ่นดินนี้ ให้สุขีชื่นบาน ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มีตำนาน ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มีตำนาน
ตำนานแห่งความคิดถึง ในคืนหนึ่งที่ได้ กล่าวมาหาดทรายยังรอคอยท่าเงือกทองทรงพลาสมิลาบ้านเราหวนกลับคืนมาอีกครั้ง เป็นดังซองเล่อุ่นใจให้คลายเหงา เงือกทองตำนานเรื่องราวแผ่นดินพ่อเท้าแม่เท้า รอคอยนุ่มสาว ตลอดไป
โอเคค่ะ สุดยอดมากๆ น้องๆ จากโรงเรียนเทศบาลหกนะคะ อนุบาลในฝัน
โอ้โห
จากจังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้โหอ่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกฮะ
โอ้โห
โอ้โหละมุนมากอะเพลินมากเลยอยากไปทะเลสงขลาเลยนะฮะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวถอยหลังมานิดนึงนะคะเพื่อฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการกันดีกว่านะคะ
ถอยหลังมานิดนึง โอ้โห น่ารักมากเป็นทั้งโนราเป็นทั้งนางเงือกด้วยนะนะฮะอาเชิญอาจารย์ชวลิตนะครับ
ค่ะ อ๋อ เชิญอาจารย์ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับนะลูกอ่านักเรียนเก่งมากนะลูกนะเล่นได้ดีมากๆเลยนะพร้อมเพรียงกันดีนะทุกคนเต็มที่นะสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆนะลูกนะแต่คราวนี้ครูแนะนำนิดนึงลูกนะในช่วงแรกที่กล่าวถึงอะไรเนี่ยจะมีเวทีว่างไปนิดนึงนะมีการเกริ่นนำมาผู้แสดงหายเข้าไปหมดเลยนะที่ที่เกี่ยวกับโนราช่วงแรกอะลูกนะ ก็ทำให้บนเวทีว่างไปนิดหนึ่งช่วงนิดหนึ่งนะและช่วงที่เปลี่ยนถ่าย ช่วงที่เปลี่ยนถ่ายระหว่างจาก ใต้ตอนบนกับใต้ตอนล่างนะจังหวะเพลงนะลูกจังหวะเพลงยังเป็นใต้ตอนตอนบนอยู่แต่ฉากที่มาปรากฏหรือรูปแบบการแสดงในช่วงแรกเราไปกล่าวถึงใต้ตอนล่างแล้วนะช่วงเพลงตอนนี้แหละนะกับกับสิ่งที่ปรากฏบนเวทีเนี่ยมันขัดกันนิดหนึ่งนะลูกนะตรงนี้ต้องต้องไปดูนะลูกนะว่าว่าตรงไหนกับอีกตอนหนึ่งนะที่ครูมองดูคือตอนที่หนูจะให้ สัญลักษณ์ของใต้ก็คือนางเงือกออกมาที่เป็นรูปปั้นนางเงือกแต่ผู้แสดงสองคนที่ยืนอยู่หน้านางเงือกไปโบกผ้านะลูกนะไปบังควรจะให้นั่งหรืออะไรเพื่อที่จะให้นางเงือกนั้นเด่นแต่ตอนสองคนข้างๆนั้นดีแล้วแต่ข้างหน้าควรจะนั่งลงมาหรือยังไงนะมันก็เลยกลายเป็นผ้าที่โบกและไปบังนางเงือกตรงเนี้ยนะจุดสำคัญตรงเนี้ยนะไปดูความสำคัญนิดหนึ่งแต่ภาพรวมทั่วๆไปก็โอเคครับเก่งมากลูกแล้วก็สื่อความหมายถึงความภูมิใจของใต้ได้ดีนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ชวลิตเก่งมากครับลูกนะ
สุดยอดเลยนะคะ เรียนเชิญอาจารย์วันพินีค่ะ
ในในภาพรวมก็ดีนะคะ แล้วก็สื่อถึงทางใต้ได้หมดการเลือกใช้เพลง แล้วก็ท่าเต้นการ สอดคล้องกันของทำนองในแต่ละช่วงก็ดี จะมีบ้างเล็กน้อย อย่างเช่นการใช้ prop อาจจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยกับเด็ก ซึ่งอย่างใส่ศีรษะเนี่ยคือส้นจะใหญ่กว่าหน่อยนึงก็คือเป็นเป็นอุปสรรคสำหรับผู้แสดง แต่ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ส่วนเรื่องของฉากในตอนที่ ผู้แสดงไปนั่งเป็นนางเงือกอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นกลุ่มหลังแต่ทางด้านข้างสองข้างจะเป็นเรือถูกไหมคะแล้วผู้แสดงก็วิ่งไปเพื่อจะเข็นเรือเข้ามาจริงๆตรงนี้ไม่ต้องรีบคือเรามีช่วงจังหวะที่สามารถจะค่อยๆมูฟให้เรือเนี่ยเข้ามาช้าๆได้เพื่อที่จะไม่มาบังผู้แสดงที่อยู่ตรงกลางนะคะจะได้ให้เขาเด่นเพราะว่าพอเปิดออกมาก็เป็นนางเงือกนั่งส่องกระจกแล้วก็ตรงนี้ยังมีช่วงเวลานะคะไม่ต้องรีบคราวนี้อย่างอื่นก็ต้องระวังเรื่องของความพร้อมคือบางท่าเนี่ยผู้แสดงอาจยังจับจังหวะของการย่ำเท้าไม่ค่อยตรงกันมันก็เลยขาดความพร้อมไปเล็กน้อยนะคะแต่ในภาพรวมก็ดีค่ะชัดเจนดีสื่อทางภาคใต้ได้ดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์วันพินีนะคะ
ขอบคุณครับ เรียนเชิญอาจารย์วรวิทย์ฮะ
ครับเอ่อของการแสดงชุดนี้ มีอะไรให้ดูหลายอย่างดีนะครับ มีการแสดงมีมีอะไรให้ดูน่าตื่นตาตื่นใจหลาย ๆ อย่างดีนะครับ แล้วก็มีความเอาโนรามาผสมนะครับทำให้แบบดูแล้วแบบไม่น่าเบื่อ ดูแล้วแบบดูดูแล้วแบบว่า ตื่นเต้นไปตลอดนะครับ ก็อาจจะมีอุปสรรคเรื่องเครื่องแต่งกายนิดๆหน่อยๆนะครับ เรื่องเซิร์ชอะไรอย่างที่อาจารย์วันที่มีวันวินีพูดไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความพร้อมเพรียงในบางท่านะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถปรับได้เนี่ยจะทำให้การแสดงดีดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้การแสดงเท่าที่ดูเนี่ยในภาพรวมถือว่า น่าสนใจมากนะครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดูนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ
ขอบคุณอาจารย์วรวิทย์ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยเอาน้องๆขอบขอบคุณคุณครูหน่อยครับใครนำเอ่ยหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ปรบมืออีกครั้งฮะโรงเรียนเทศบาลหกอนุบาลในฝันจังหวัดสงขลา
สงขลาคะ
ขอบ่คุณครับลูกขอบคุณครับ